กดตาที่สามของคุณ เป็นเวลา สามสิบ วินาที คุณจะไม่เหมือนเดิม ฉันจะให้เทคนิคง่ายๆแก่คุณ โดยสิ่งที่คุณต้องทำ คือกดที่บริเวณหว่างคิ้วหรือตาที่สาม เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาที และคุณสามารถใช้สิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ตอนนี้ วิดีโอของวันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างการแตะด้วยแรงกดและการกดจุด ดังนั้นเราทุกคนทราบดีว่า การฝังเข็มมีมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว และมีพื้นฐานมาจากเส้นเมริเดียน พลังงาน สิบสี่ จุดหรือศูนย์พลังงานในร่างกาย และแน่นอนว่าการฝังเข็ม คือเมื่อพวกเขาใช้เข็ม ทำการกดจุด คือเมื่อคุณใช้นิ้ว และตัวคุณสามารถดึงพลังงานที่ถูกบล็อกนี้มาใช้ได้ แต่เราจะใช้คำสั่งผสมระหว่างการกดจุดและการแตะ ตอนนี้สิ่งสำคัญมากที่ต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณก็เป็นแค่พลังงาน อันที่จริงสิ่งนี้ดูเหมือนว่าเราจะคุ้นเคยกับ อี เค จี และการวัดของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ กิจกรรมของสมองด้วยไฟฟ้า และการวัดกิจกรรมของหัวใจ ด้วยไฟฟ้า ทั้งหมดที่เราเป็นนั้นเป็นเพียงพลังงานจำนวนหนึ่ง และวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการ ดูพลังงานของคุณ ก็คือคุณดูเหมือนร่างกายคุณและฉัน ดูเหมือนจุดจบตรงนี้ แต่จริงๆแล้ว ฉันเป็นสนามแห่งพลังงานมากกว่า และถ้าคุณมองใกล้ๆ คุณจะเห็นว่า ลูกศรของพลังงานนี้เคลื่อนที่อย่างไร แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเพราะอารมณ์เก่าๆ อันเนื่องมาจากความบอบช้ำ เนื่องจากการคิดเชิงลบ เนื่องจากทั้งหมดนี้ พลังงานเริ่มปิดกั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือ เราเริ่มมีพลังงานที่ติดขัด หยุดไม่ให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตเข้ามา ดังนั้นนี่เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ฉันจะแบ่งปันย่อยออกเป็นสองขั้นตอนง่ายๆ และเมื่อคุณเรียนรู้แล้ว คุณจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ วินาทีโดยเฉพาะ ซึ่งจะช่วยให้คุณลืมตาที่สามได้ดีขึ้น ในการมองเห็นและเริ่มดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้เร็วและเร็วขึ้น ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง คำพูดที่ฉันชอบที่สุดจากบ๊อบ พอกเกอร์ เขาบอกว่า ถ้าคุณมองเห็นมันในใจคุณ คุณสามารถถือมันไว้ในมือคุณได้ ถ้าคุณมองเห็นมันในใจคุณ คุณสามารถถือมันไว้ในมือได้ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคือการสร้าง การสร้างภาพที่ชัดเจนที่เป็นคนแปลกหน้า จะรู้ว่าคุณต้องการอะไร ภาพที่ชัดเจนมาก คนแปลกหน้าจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร เมื่อฉันเริ่มสร้างภาพข้อมูล ฉันมีภาพที่ชัดเจนมาก มันเป็นช่อง YouTube ของฉันที่ฉันจะจินตนาการและนั่งอยู่ที่ ในใจของฉัน ฉันจะรีเฟรชมัน วิดีโอของฉันกลายเป็นไวรัล นั่นเป็นภาพที่ชัดเจน และฉันต้องการให้คุณได้ภาพที่ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะอยู่บริเวณบ้านหลังใหม่ของคุณ หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ เพียงภาพที่ชัดเจนมากก่อนที่จะเกิดขึ้น ทำแบบฝึกหัดนี้ได้เลย ขั้นตอนที่สอง คือการใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางของคุณ แตะบริเวณตาที่สาม บริเวณกึ่งกลางระหว่างคิ้ว เป็นจังหวะที่จุดระหว่างคิ้วของคุณ ตาที่สามของคุณ หรือที่เรียกว่าต่อมไพเนียลของคุณ นี่คือดวงตาแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นจุดโฟกัสของการเริ่มปรากฏที่นี่ในแบบสามมิติ ในมิติที่สาม ดังนั้นคุณเพียงแค่หลับตา และคุณจะแตะประมาณ ยี่สิบ ครั้ง เป็นจังหวะ เมื่อคุณหายใจเข้าและออก และในขณะที่คุณทำเช่นนี้ คุณเพียงแค่ผ่อนคลาย คิ้วและกล้ามเนื้อใบหน้าของคุณ และเมื่อคุณผ่อนคลายลมหายใจเข้าออก คุณอาจสังเกตเห็นแสงบางส่วน อาจเป็นสีขาว อาจเป็นสีฟ้า อาจเป็นสีเหลือง ให้คุณเห็นในขณะที่คุณแตะตรงบริเวณตาที่สามนี้ ทำเหมือนกับว่าเป็นการวอร์มอัพที่ดีแบบเดียวกับที่คุณอุ่นเครื่องขณะที่คุณจะวิ่ง นี่คือเพิ่งเริ่มมีส่วนร่วมเป็นพลังงานดึงความสนใจไปที่พลังงานของคุณ เมื่อเทียบกับร่างกายของคุณตอนนี้หลังจากที่คุณฝึกแตะตรงนี้ หายใจเป็นจังหวะและผ่อนคลายคิ้วของคุณ เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นว่าพลังงานนั้น เมื่อคุณกดเบาๆที่บริเวณตาที่สาม ที่นี่คุณจะเห็นแสงนั้นจริงๆ คุณจะเห็นพลังงานนั้นจริงๆ แล้วถ่ายโอนพลังงานนั้นไปยังรูปภาพของคุณ เพราะพลังงานไม่เคยสร้างหรือทำลาย มันจะถูกถ่ายโอนไปยังสถานะต่างๆ และมันเกือบจะเหมือนกับ สตาร์เตอร์ ที่ช่วยให้คุณได้ภาพที่ชัดเจน ดังนั้นคุณแตะที่นี่หายใจเข้าลึกๆ เมื่อคุณแตะเสร็จแล้ว ตอนนี้เห็นภาพที่คุณเห็น ตัวเอง ขายบ้าน ขายรถ คุณเห็นตัวเองด้วยเงินที่คุณเห็นตัวเอง กับคู่ชีวิตของคุณ คุณจะเห็นว่าตัวเองแข็งแรง และถือภาพนั้นไว้ในขณะที่คุณหายใจเข้าและออก เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเห็นภาพในตาที่สามของคุณอย่างชัดเจน แล้วให้พูดคำง่ายๆเหล่านี้ซ้ำๆ มันวิเศษมากใช่ไหม วิเศษมากใช่ไหม มันวิเศษมากใช่ไหม ที่กำลังทำสิ่งนี้คือการใช้ประโยชน์จากสมองของคุณเอง เพื่อยืนยันว่ามันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว นี่คือคำแนะนำอัตโนมัติ นี่คือคุณใช้คำแนะนำที่ถูกสะกดจิตทำให้เป็นจริงได้อย่างไร ที่คุณยืนยันเช่นเดียวกับที่เนวินกอดดาร์พูดว่ามันวิเศษมากใช่ไหม และเมื่อคุณทำเสร็จแล้ว คุณจะเอามือของคุณถูกันด้วยความเร็ว และเมื่อคุณขยับเขยื้อนมือ คุณจะเห็นพลังงานวิ่งอยู่ระหว่างกลางฝ่ามือ และเมื่อคุณรู้สึกถึงพลังงานเล็กน้อย คุณจะนึกถึงแผนภูมิของ อี เค จี ของอัตราการเต้นของหัวใจของคุณ คุณกำลังเตือนตัวเองว่าเป็นสนามพลังงาน เพียงแค่หายใจเข้าออก สัมผัสถึงพลังงานนั้น และเมื่อคุณรู้สึกว่าพลังงานนั้นเป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังงานไม่เคยสร้างหรือถูกทำลาย มันจะถูกถ่ายโอนไปยังสถานะต่างๆเท่านั้น และเมื่อคุณตระหนักว่าพลังงานนั้นไม่เคยสร้างหรือถูกทำลาย มันจะถูกถ่ายโอนในสถานะต่างๆ ว่าภาพเหล่านั้นคืออะไร ที่คุณต้องการนั้นมีอยู่จริงแล้ว ภาพที่คุณต้องการนั้นเป็นจริงแล้ว รูปภาพนั้นกำลังจะมา และนี่เป็นเทคนิค หกสิบ วินาทีง่ายๆ เมื่อคุณอยู่ เมื่อคุณตื่นนอนและอยู่ในห้องน้ำ เมื่อคุณมีความคิดเชิงลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่คุณทำคือหยุด หยุดเรียกภาพนั้นเมื่อเห็นช่อง YouTube ของฉันแพร่ระบาด เห็นตัวเองได้รับการขาย เห็นตัวเองอยู่กับชีวิตคู่ ที่มีความสุข เห็นตัวเองในบ้านในฝัน เมื่อได้ภาพแล้ว ฉันโอเค และพร้อม แตะบริเวณตาที่สาม แตะเป็นจังหวะและหายใจเป็นจังหวะ โอเค ฉันเห็นแสงสีขาว เห็นแสงสีฟ้า ตอนฉันจะขยับไป กดบริเวณตาที่สามของฉัน ให้มุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่โฟกัส ที่แสงสีน้ำเงิน ที่ส่งผ่าน ตอนนี้ฉันเห็นภาพนั้นแล้ว ฉันเห็นความฝันของฉันกลายเป็นจริง ฉันเห็นช่อง YouTube ของฉันเป็นไวรัล ฉันเห็นแล้ว คุณเห็นบ้านของคุณ คุณเห็นรถของคุณ คุณเห็นทุกอย่างที่คุณต้องการ เมื่อคุณเห็นแล้ว คุณยืนยันว่ามันวิเศษมาก ใช่ และเมื่อคุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน คุณจะรู้สึกตื่นเต้น ที่มันวิเศษมาก ที่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร และมันก็กำลังมา เอามือทั้งสองข้างถูสัมผัสกัน และรู้สึกถึงพลังงานนั้น และยืนยัน มันวิเศษใช่ไหม วิเศษจริงไหม อยู่ระหว่างทางวิเศษหรือไม่ ทุกวิถีทางที่จะเติมเต็ม ทุกสิ่งที่คุณต้องการปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ นี่คือแบบฝึกหัด หกสิบ วินาทีง่ายๆ คุณสามารถใช้ทุกวัน มีเรื่องด่วนอยู่ สองสาม อย่างที่ควรทราบอย่างหนึ่งคือ ในปี สองพันสิบห้า ยู ซี แอล เอ ในแผนกประสาทวิทยา ได้ทำการศึกษาที่น่าสนใจจริงๆ และพวกเขาแสดงให้เห็นว่า งานยืนยันตนในการสร้างวิถีประสาทใหม่ในสมอง เมื่อพวกมันได้ทำซ้ำ ซ้ำกัน อีริค แคนเดิล เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผู้ได้รับรางวัลโนเบล และเขาได้แสดงบางสิ่ง เขาแสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือสมองของคุณทำกิจกรรมใหม่ คุณจะเพิ่มการเชื่อมต่อของระบบประสาทในสมองของคุณเป็นสองเท่า แต่ในเวลาเพียง สาม สัปดาห์ คุณจะสูญเสียการเชื่อมต่อทั้งหมดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ทำซ้ำหรือฝึกฝน อะไรคือ ยู ซี แอล เอ และอะไรคือนักวิทยาศาสตร์ ผู้ได้รับรางวัลโนเบล แสดงให้เราเห็นว่าการทำซ้ำของบางสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนสมอง และนั่นคือวิธีที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ฉันหวังว่าเงินจะมาที่ฉัน นึกภาพระหว่างการออกกำลังกาย นี้คงจะดีถ้าไปทำให้คุณได้รู้ว่าคุณรู้สึกตื่นเต้นกับมัน คุณรู้ว่ามันวิเศษไหม มันวิเศษมาก ฉันแนะนำให้คุณทำสิ่งนี้ทุกวันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน คุณสามารถดูวิดีโอนี้ย้อนหลังได้ ถ้าคุณจะติดใจ คุณสามารถดูได้วันละครั้ง แต่จำเทคนิคง่ายๆ ที่เห็นภาพและแตะบริเวณตาที่สามจนกว่าคุณจะเห็นสีที่ผ่อนคลาย โดยส่งพลังงานสีน้ำเงินหรือสีขาวนั้น ไปยังรูปภาพที่คุณต้องการแล้วลงท้ายด้วย ไม่เป็นไร วิเศษมาก หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ